เฮ้ยแบ็คมันอยู่บนหลังคามันกระเด้งมันกระเด้งขึ้นมามันร่อนเอวโชว์พี่หรอวะร่อนเอวเหรอน้อง
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเจ
อีหนูโคโย็ตี้อีหนูโคโยตี้เอายืนนิ่งโคโยตี้เขาต้องสะดีดสะดิ้งหน่อย
ด
มึงเป็นอะไรเป็นโรคเหรอฮะอ๋อแบ็คแบ็คกับพี่พี่พี่
เฮ้ย น็อกนี่ตรงนี้น็อก
มันอยู่แถวแถวตู้แลกของอะแบ็คไปไหนวะไปชุบเพื่อนเหรอมึงรักเพื่อนกันไปแล้วมึงรักอีน้องหนูโคโยตี้เหรออีโคโยตี้มันตายแล้วนี่อีโคโยตี้ตาย
เฮ้ยอยู่ผมพี่ เจอลูกนั่งก็ดี
เฮ้ยกับพี่กับพี่กับพี่ บ้านไม้บ้านไม้เข้าบ้านเขียวแล้ว
เออเออเออโอเคโอเค
ไก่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 อย่าหันหลังให้ศัตรู
เดี๋ยวเดี๋ยวปัญญาปัญญาก่อน
หลังมึงเป็นรู
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วเบอร์หนึ่งกูทำอะไรอ่ะ
เบอร์
เฮ้ย
เบอร์หนึ่งเอออะไรวะนั่นน่ะเฮ้ย
เฮ้ยนี่พี่พี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่
จัดมันดิแบ็คจัดมันดิ โบ๊ะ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 เรียบร้อย ไก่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  ทีมกูอย่างไก่
ใจเย็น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 
เอ้ย
ไม่เคยปิดปิดไปเฉพาะไม่ได้
อ่ะปิดไมค์ไม่ได้ด้วยกูยาวแล้ววันเนี้ย เอ้ยเบอร์หนึ่งไปไหนมาเบอร์หนึ่งไอ้โบ เมื่อกี้ไอ้นายไปไหนมาวะเน็ตกากเหรอหรืออะไรเข้าไม่ทันเขาเหรอ อ้าวพูดพูดดิเฮ้ยไอ้โบ โบโบโบโหลโหลโบ ไปไหนมาก่อนไปไหนมาก่อนสารภาพมาก่อนเฮ้ยโบกูไม่ช่วยมึงนะโบมึงไปคนเดียวตายคนเดียวนะกูสารภาพเลยกูไม่ช่วยมึงนะถ้ามึงไม่ตอบกูอะ
<laughs>
โบโบอ้อมโบโบอ้อมอ้อมสวยสวยโบสวยโบอ้อมอ้อมไปหลังมันเดี๋ยวจัดเองเดี๋ยวจัดเองโบ
อ้อมเลยอ้อมเลยอ้อมเลยไปไปไป
เข้าหลังเลยเข้าหลังเลยโบยิงโบยิงเอ้ยโบยิงเอ้าเอาครับจังหวะนี้ครับวิ่งครับโบวิ่ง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  กูมาแล้วโบบอกโบ
อ่า
บอกไก่ <laughs> ดาวเออ
เอ้ยจีซ้ำมาเลยเอ้ย
ไอเศษ อ่ะ
<laughs> วางเขาไก่เป็นไงล่ะ
โอ้โหแม่งออกออกขวาไอ้เหี้ยแม่งเราเราไม่จบไงมันไม่มันมันไม่มีเนี่ย
เอาไอ้ควาย <laughs> ไอ้ควาย
หายหรือเปล่า
ตอนตอนตาแรกคุณไปไหนมาผมถามคุณก่อน
ไอ้ควาย <laughs> อย่างชอบ
เปิดไมค์สแนปด่ากูเฉย <laughs> เอาเราจะไปแต่งตัวแบบไก่ๆแต่ว่ามี skill นะแบบแต่แต่งตัวไก่เฉยๆเราจะโดนด่าหรือเปล่าเราไปทดสอบสังคมกันนะครับแต่งตัวไก่แต่งยังไงวะไอสัตว์ เนี่ยผมแสกอย่างเงี้ย <laughs> ดีดี ดีแต่งตัวเออไปเลย
จากฟรี
กางเกงไก่ๆมีวะอันนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> แต่งตัวเหี้ยจัด ไปตาสองซัดไปเลย <laughs> ไอ้เหี้ยคนกวนสตีน <laughs> นี่แหละคุณจะแต่งตัวนี่แหละไปเล่นทีวีสีเราจะไม่เปิดใบนะเราจะรอแบบ <laughs> ทุเรศมึงกับแพ็คมึงกับทุเรศเข้าใจป่ะ
<laughs>
เอาเราเรามาดูว่าเราจะโดนด่าหรือโดนเหี้ยอะไรมันโดนเขาดูถูกไว้แบบว่าไอ้เหี้ยตายบ่อยไก่จ้างอะไรเงี้ยเจอเรามาหารุ่นใหญ่กันด้วยสอนหาแฟนหน่อยครับแฟนก็มันหาได้หนึ่งมองก่อนมองก่อนว่าเฮ้ยตรงสเปคเราหรือเปล่าเออนั่นแหละ
มองอะไรต่อมอง อ่า
แล้วลองจีบดูจีบดูแล้วคบกันดูคบแล้วจากนั้นก็คุยกัน
เอา
ถ้าเราฮะไอสัตว์พอเราคุยกันแล้วรู้เรื่องว่าเออเขาชอบเราเราชอบเขาก็โอเคมันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้า
ฮะ เอา
คุยกันไม่รู้เรื่องเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับประมาณนั้นไอ้เหี้ยนี่จะผสมพันธุ์อย่างเดียวเลย
อ๋อแน่วแน่
จะตั้งใจจิตปณิธานแน่วแน่จริงๆโป๊ะโป๊ะโป๊ะหัวหนึ่ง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  อะไรบอกลิงมึงจะซกกูบอ บอกหัวแดงนี่หัวแดงไปดิมึงอ่ะหัวแดง ตายไปซะบอกไก่ขอมันมันเลยนะคนตัดต่อนะขอตัดมันมันเลยนะ
แบบแยกร่างอะไรเงี้ยแบบ
เออแยกล่างแยกล่างอะไรทำเป็นเปล่าทำเป็นเปล่า
เป็นเอฟเฟกต์อะเออแบบเป็นเอฟเฟกต์
บอกหัวแดงนี่หัวแดง
โอ้โห กำลังยิงอยู่พี่ไม่ได้สนใจเลยเลย
โอ้ยกูทำไมกูไม่ยิงมันวะ
โอ้ยไม่ยิงกันสักที
โอ้ยแม่งเอ้ยเล่งอยู่สามรอบ
ไม่ยิงอยู่คนเดียว
เอ้าเอ้ยไอ้เหี้ยพันสองไม่ตายอะไรวะนั่นน่ะ ขออีกทีดิ
แง่
ขอเฮ้ย
โดนยิง
นานี่ นานี่
ผมโดนแล
นานี่กูไปแล้วผีหลอกไอ้สัสนานี่ไอ้เหี้ยอะไรวะนั่นอ่ะ
้ ว เฮ้ย
นี่ไอ้สัตว์สามร้อย
เฮ้ยสามร้อยสามสิบ
เหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ เป็นเหี้ยอะไรล่ะครับท่าน <laughs> ขามันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวไอสัตว์กลางอาเขต
ขามึงอยู่นั่นเหรอ
จะได้เวลากลาง
เอ้ามันจะมีคนมาชุบกันแบ็คบุกเลยบุกเอ้ยอ่ะไม่ใช่มึงดีกว่าตรงนี้เพื่อนเพื่อนลุมสิมึงรู้ว่ามันล้มกี่
เอาเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
ล้มกี่ครั้งแล้วไอสัตว์มันล้มกี่ครั้งแล้วพวกมึงยังไม่ยิงสักที ชุบกูด้วย บอกไก่ใครก็ได้ไอสัตว์ เร็วๆดีเร็วๆดี เอ้ามึงเห็นกูไหมเนี่ย
ไอ้เอ้ยพี่กู
โอ้ยแบ็คชุบชุบเพื่อแบ็คมาชุบกูกูอยู่ตรงนี้
เดี๋ยว ชุบความผิดนี่พี่ตรงนี้มีตรงนี้มี
ไอ้เหี้ยเพื่อนแบ็คช้าที่ไปอ่ะกูแตกเอากูตายเอาตายคู่ไป เอาเพื่อนหลุดสองโอ้ยกูจะชนะไปเนี่ยวันนี้ ทางซ้าย
ไอ้เหี้ยอยู่เฉยๆมันเฮ้ยมัน
เจ้าวันนี้ เอาแบ็ค
ไม่มันมันหยุดให้เหมือนตอนนั้นไอ้ที่ผมกระโดดไม่ได้แล้วก็มันหันเมาส์ไม่ได้เมื่อกี้ผมจะหันเมาส์ไปยิงเว้ยเหี้ยแม่งวิ่งค้างเลยแต่พี่พูดเนี่ยพี่พูดไงไม่อยากได้
โบ๊ะโบ๊ะมึงลงไปทำไมเนี่ยไอ้ผมโสดอะไรน่ะไอ้ไก่ตายนั่นน่ะโหเพื่อนเพื่อนเพื่อน
แตกแตกแตก
กูลงไปด้วยแล้วกันช่องช่องทางมึงสวยเพื่อน จัดการมันดิ ทำอะไรนั่นอืม
ตรงนี้หนึ่งตรงนั้นหนึ่งตรงนู้นหนึ่งตรงนี้หนึ่งพี่
เจอพี่หน่อยเป็นไง อย่าอย่าอย่าได้ขึมเอ้ยแบ็คเอ้ยสวยสวยไอ้เพื่อนพี่มึงไว้ใจได้อยู่แล้วว่ะว่าไงเสียวว่าไงเสียว ไปกันดีกว่าน้องชายเราไปบุกกันดีกว่าเราไปโจมตีไก่ดีกว่าแบ็ค
จะน็อกแล้วหนึ่ง
เฮ้ยงงนะโล่งๆนะไอ้หนูยิงพี่หน่อยดิพี่อยากตายกลางถนนว่ะ ไม่อยากโดนสิบล้อเหยียบอ่ะอยากโดนลูกปืนมึงกระโดดยิงพี่ดิไอ้หนูมึงกระโดดไปกระต่ายแล้วพวกมึงอ่ะไอ้ไก่ดาวไปสองดีกูเจอลูกน้องกูเอ็ดดีเพื่อนรัก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คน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 นี้
เอ็ดดีเพื่อนรัก เจ้ามาซับเพื่อนเจ้ามาซับโอ้เก่งจริงจัด นายแม่งโคตรเฟี้ยวว่ะนี่นี่ร้านดึกพอดีเอ็ดดีเพื่อนรักเอ็ดดี
ส่วน
เอาเอบีมาเอบีมาเดี๋ยวจัดการเองเอาลูกซองไปตีสนิทตีสนิทเพื่อนหลอกเอาปืนมันเอามาเอามาดิเฮ้ย เรียบร้อยเอ็ดดีเพื่อนรักไม่คุยกับกูเลย
เฮ้ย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 อ่าอ่าเรียบร้อย
อ้าวไอเอ็ดดีไอสัตว์เพื่อนรักเพื่อนไม่เพื่อน เพื่อนรัก เพื่อนรักกูเอาเอ็ดบิวมาแล้วไอไก่เพื่อนรักเอ้ยสองตัวอย่าอย่าอย่ากูแตกอย่า
หนึ่ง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 
โอ้ยทันอยู่ทันอยู่มึงอะไรเอ้ยไม่ทันวะ เหลือกูคนเดียวกูเก่งจัง
มันกลางอาณาเขตมันกลางอาณาเขตแล้ว
อะไรของมึงไอ้ไก่ไอ้ไก่
มันช่วยกันดีจังวะ
อะไรของมึงตายไปซะมาดิมาโถมกูดิมาโถมกูอยากตายกูได้ตายที่โลกกูวิ่งกลับแล้วไอ้สัตว์อยากตายกลางถนนเนี่ยยังไม่ได้โดนสิบล้อเหยียบเลยครับ
เออมาแล้วมาแล้วหลังมาแล้ว
จะโดนอยากจะโดน
เออ
โดนซะโบ๊ะโบ๊ะดาวไปหนึ่งไอ้สัตว์โบ๊ะโบ๊ะอีกหนึ่ง จุกครับจุกครับ โบ๊ะอีกหนึ่ง
เอา ทีละตัวทีละตัวเฮ้ยเฮ้ย
โบ๊ะอีกหนึ่ง
เฮ้ยประวัติศาสตร์เว้ยประวัติศาสตร์
โบ๊ะอีกหนึ่ง โบ๊ะ ไก่ขนาดนั้นมันสู้พี่ได้หรือเปล่ามึงบอกแค่นี้คือในโนหนึ่งนั่นปะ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 ด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
ก็ใช่ไง เอาเหี้ยละ
ตุ้ม
อะไรของมึงครับ
ไอ้ เฮ้ยเก็บหมดว่า เฮ้ย แอ๊ก ก็จะต่อไม่ต้องตัดช็อตนี้ลงนะ
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวตอนนี้ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยสุดยอด
แม่งเอ้ยปฏิหารชัด อืม เคี้ยโอ้โหเด็กเคี้ยแม่งเอาไงกูวะ ช่วยไม่ได้นะแบ็คพี่โดนจ้องสองตัวเลยไม่ได้ไม่ได้จริง
เดี๋ยวไม่ต้องชุบหรอกงั้นอ่ะ พี่ชุบมาผมก็ไม่มีอะไรผมไม่มีปืน
อ๋อ กูโดนลุมไอสัตว์แม่งข้างบนก็ครบดีจัง
ผมไม่มีปืน
มึงจัดเลยเพื่อนอย่าให้น้อยหน้าหักซ้ายยิงสวยก่อแตกแล้วจังหวะนี้ยังไงพี่หมาจะไปหนึ่งและ เขาทำการแปลงเป็นผู้หมายนะครับ โดยเหมือนว่า คนอื่นจะไม่รู้โดยที่เหมือนเขาจะไม่บอก ผมยังไม่แน่ใจและตอนนี้เหมือนเสื้อดำจะยืนนิ่งๆและเขาจะจัดการยังไงดีทางด้านขวามาแล้วเรียบร้อยครับตาย
เปิดไมค์เลยเพื่อน
เปิดมาเลยเปิดมาเลยร้อนเลยเพื่อนร้อนเลย อ่ะมันเต้นไก่แต่มึงไหม
ไอ้เหี้ยเนี่ยให้ได้กันเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวแล้ว เอ้าเปิดมาดีเปิดมาดีเปิดมาดี ขอบคุณครับ
เฮ้ยนิ่งนิ่งนิ่งงง
นิ่งนิ่งงงดิงงดิไก่ ด่าผมพี่ไม่ได้ลงทงนู่นนี่นั่นนี่อะไรมึงอะไร ไอ้เหี้ยอ่ะมันมันด่าผมอะไม่ท่าบางทงไม่ช่วยอะไรไอ้เหี้ยกูยิงกับตัวข้างหน้าอยู่
ว่าไง เฮ้ย
ยาวมีแค่ท่าปักธง อย่างและมีเงิน
โดนแล้ว
มีเงินแล้วก็ทำเป็นไรสัตว์
โดนแล้ว เฮียโดนแล้วไอ้สัตว์
เต้น
เฮ้ยเฮียโดนแล้วไอ้แบ็คโดนแล้ว
อะไรไอ้เหี้ยกูเร็วไอ้พี่ผมอยากร้องไห้
โอเคโอเคเราปิดไมค์ไว้ก่อนเราปิดไมค์ไว้ก่อนดักธงธรรมนีปักธงธรรมนีนะปักธงปักธงธรรมันปักธงธรรมัน
เออขอโทษแล้วขอโทษแล้ว อะไรอ่ะก็แบกทีมครับกูฆ่าไปสามตัวมั้งเมื่อกี้
เองแล้วเป็นไรไอ้สัสแม่งเล่นแบบแหม
เอาเมื่อกี้กูแบกมึงก็กูโดนด่าอีกก็ไอ้เหี้ยเศร้าอ่ะไอ้เหี้ยกู
เต้นไก่เต้นไก่ทำมันเต้นไก่ทำมันแบ็คมันจะเต้นไก่ทำมึง
มีมีมีท่ามีมีท่ามีท่า
เย้เต้นไก่เย
เอ้ อ
เย้ก็เต้นไก่ไอ้เหี้ยเต้นไก่
เออเน้นเน้นเน้น
เขาแค่สุ่มไอดีได้เหี้ยแม่งโชคดีเฉย
เจอแล้วไง เย้เขาส่ง เอ็น พีได้ก็โชคดีจัดเขาบอกเขาบอกทำไมมา
เย้ เอ้ยเออบอกทำไมวะ
บอกบอกทำไมบอกทำไม
สุ่มได้ไอดีโหดแล้วมาทำเป็นทำเป็นเก่ง
อุ้ยสุ่มได้ดีโหดดีเขาเขาพี่เขาพี่เขาพี่ไอ้พี่ไอ้เหี้ยกูที่หนึ่งนะไอ้สัตว์กูที่หนึ่งนะกูแบกมึงอยู่นะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูแบกมึงอยู่กูแล้วกูโดนด่าเนี่ยนะ
โดนด่าครับโดนด่าครับ มึงไอสัตว์ มึงจะตายแล้วไหมโอ้โหแม่งโดนโอ้มึงแม่นจังวะไอเนี่ยชิแม่นเกินไอ้เหี้ยมันเหลือมันเหลือมันดูนะมันมันตายมันจะบ่นอีกปะไอไอสโมกอะสโมกราชาเออเราดูเราดู
เออ บนอย่างเงี้ยบนอย่างเงี้ยบนอย่างเงี้ยบนนี่ไอ้ชอบว่ะชอบว่ะ
ไปเร็วไปเร็วตาย
เอาตายเอาแต
เราฟังเราฟังเราฟัง
ก นี่เฮ้ยยังตายอย่างนี้อย่างนี้เพื่อนสวย
โอ้เหี้ยก็ต้องโทษ
เฮ้ยมันมันพูด
สวย
โลเกเหี้ย
อยู่มันพูดอยู่ อ้าวไอ้เหี้ยไม่รู้เลยมันพูดอะไรสัตว์
เฮ้ย
ก็บอกว่ารอฟังก่อน เย้เต้นไก่ครับ
มีหรือเปล่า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 
เต้นเลยเพื่อนเต้นเลยเพื่อนกูหนับหนุนเพื่อนกูหนับหนุน
มีหรือเปล่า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 
เหี้ยสุ่มไอดีได้แล้วมึงยังมาโหด
อุ้ยมีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ว้ามาดิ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 เออเต้นนะเอาดิเอาดิเอาดิปักใส่หน้าเอาดิเออ อ๋ออ๋อนี่นี่ปักธงใส่
ครับ
<laughs> กูปักใส่ทั้งเกมเอาดิเอาดิมาดิ
บุกแม่งเลย เอาวะ
หกคิวตายสามตายน้อยกว่ามัน damage เยอะกว่ามันเยอะกว่าทุกอย่างเจอกู
มาดู
นี่กูปักใส่ต่อเอียเป็นไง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 อีอยากมีท่าไก่ยิ่งหายเลยไอ้ดีนี้
เฮ้ย
เราไปตัวไอ้ดำไอ้ดำล้มเสื้อดำล้ม
สวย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 กำลังกำลังกำลังขยับกำลังขยับ
ไอ้ตรงนี้ล้ม ล้มหมด
เอาชนะ
เฮ้ยไก่ เอ็ม วี พี อ่ะมีท่าปักธงอ่ะมีหรือเปล่า มีแต่ไก่อะตอนนั้นที่เต้นอ่ะไอ้ไก่ เฮ้ยพูดดิไก่ โอ้โหไอ้เหี้ยหกคิวโง่ควาย
มันตอบมันจะโต้ตอบมันได้ปะไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ยมันเชิญมันเชิญผมมาพี่
เฮ้ยเฮ้ยได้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 
เมื่อกี้สิบคิวอ่ะเมื่อกี้สิบคิวแล้วแบบแบกไก่อ่ะ พูดอะไรไม่เปิดไมค์ดิเปิดไมค์ดิเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยอยากโดนด่าเอาดีเมื่อกี้ยังด่าอยู่เลย
พูดอะไรไม่เปิดไมค์ดิ เปิดไมค์ดิเมื่อกี้ยังพูด
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เอาพูดดี ไม่พูดโอ้เมื่อกี้แม่งพูดมากคลิปหายแบบอะไรที่หนึ่งแล้วแบบด่าคนอื่นเหรอ
เอาเตะกูออกเฉยเหี้ยมึง stream ให้กูดูก็ได้แบบมาเตะกูออกแต่ stream stream ก็ได้ stream ก็ได้
เฮ้ย ฮัลโหล นี่ปักธงแล้วเนี่ยโอ้อย่างเงียบดีอยากอยากคุยด้วยเนี่ยเมื่อกี้ยังพูดมากอยู่เลยอะไรปักธงอะไรเอสเอเอสอะไรนะแบบสุ่มมาได้อะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ยพูดแล้วพูดแล้ว
ไอ้มึงตาย
เฮ้ยว่าพูดพูดมาอาจจะฟังอ่ะพูดมาดิ พูดดิ เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไร มึงฝึกไปเล่นเกมมาก่อนนะมึงไปฝึกให้เล่นเก่งๆกว่ากูมาก่อนถึงมึงจะด่าคนอื่นได้ไอ้เหี้ยมันสมเพชโอ้โหเล่นกากเสือกด่า
มึงให้มันพูดบ้างดิมันมึงให้มันพูดดิ
เฮ้ย กูดีกูรอฟังอยู่
เชิญเข้ามาแท้ๆเหมือนเหมือนเชิญมาด่าตัวเองไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเชิญเชิญกูมาเฉยๆไอ้เหี้ยเชิญกูมาเฉยๆนี่ปักธงโชว์แม่งเลยมีหรือเปล่าอืม อืมมีหรือเปล่าไอ้เหี้ยแบบอะไรอืมมาพูดมาเฮ้ยเสียเวลาชิบหาย โอ้เต้นอุ้ยอยู่ในเกมยังพูดกับกูอยู่เลยยังยังพูดด่ากูอยู่เลยพูดดี
ไอ้กูก็พูดอยู่นี่ไง
เออมึงจะพูดอะไรก็พูดมามึงเชิญกูมาทำไมฮะแล้วเมื่อมึงมึงด่ากูทำไมในเกมฮะแล้วกูแบกมึงด้วยอ่ะ
อย่าไปขู่มันเยอะดิอย่าไปเน้นมันเยอะดิมันมันร้องไห้นะสัตว์
ไอ้เหี้ยนั่งร้องไห้อยู่มั้งเนี่ยมีทิชชู่ให้เอาเปล่าเนี่ยกูมีทิชชู่ให้เนี่ยเอาเปล่าไอ้เหี้ย
กูไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
มึงพูดดิมึงด่ากูใหม่ดิ
ให้มันจัดการเลย
เฮ้ย
ได้เลยไอ้เหี้ย
เอ้ามีแค่นี้เหรอเมื่อกี้นั่นไอ้เหี้ยเฮ้ยปักธงเฮ้ยจริงเมื่อกี้ก็ได้ เอ็ม วี พี อ่ะก็แบบแบกผีมันก็สิบคิวอ่ะไม่ใช่หกคิวโง่ๆแล้วมาด่าคนอื่นนะ
แบกไก่แบกไก่บอกมันแบกไก่
อะไร ก็แบกไก่อะแบกไก่อะไก่อะไก่ไก่อะไก่
อย่าเน้นดิเฮ้ย
ทำไมอะ โอ้โห
ไอ้
เอา
ถามวันนี้จะเอาอะไรอีกวะเนี่ย
ร้อยห้าสิบวอลมึงกล้าเปล่า
เอาหมื่นหนึ่งหรือเปล่าหมื่นหนึ่งหรือเปล่ามีหรือเปล่ามีบัตรสร้างห้องไหมหืมอุ้ยแม่ครับขอตังค์หน่อยครับผมจะไปหนึ่งหนึ่งครับผมเพเขาผมจะไปจ่ายให้เขาอะครับใช่อะไก่ไปละไอ้ควาย ไป